บนถนนสายมรณะที่ทอดยาวผ่านภูเขา ลำธาร และหมอกหนา มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นบ่อยครั้ง แต่ไม่บ่อยนัก ที่จะมีคนหายไปทั้งคน โดยไม่มีคำอธิบายใดๆ และนี่คือหนึ่งในคดีที่ยังไม่มีใครลืม คดีคนขับรถทัวร์ที่หายตัวไประหว่างทำหน้าที่ ไม่มีพยาน ไม่มีร่าง ไม่มีแม้แต่ภาพสุดท้าย มีเพียงรถทัวร์ที่จอดนิ่ง และไฟฉายที่ตกอยู่ข้างทาง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รถทัวร์โดยสารสายพิษณุโลกกรุงเทพ ออกจากอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา มีผู้โดยสารประมาณ สิบแปด คน พนักงานประจำรถหนึ่งคน และคนขับรถชื่อสมภพ ชายวัย สี่สิบสอง ปี มีประสบการณ์ขับรถมากกว่า สิบห้า ปี ทุกอย่างเป็นปกติ จนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา รถทัวร์จอดชะลอที่ไหล่ทางใกล้โค้งผาแดง ผู้โดยสารบางส่วนคิดว่าอาจแวะทำธุระส่วนตัว หรือมีปัญหาเครื่องยนต์ แต่เวลาผ่านไปเกือบสิบนาที ไม่มีประกาศจากคนขับ ไม่มีเสียงเปิดประตูห้องคนขับ และที่สำคัญ รถไม่เคลื่อนต่อ พนักงานประจำรถเดินลงไปตรวจดู ประตูด้านหน้ารถเปิดอยู่ ไฟหน้ารถยังเปิด เกียร์ยังอยู่ในตำแหน่งจอด แต่คนขับไม่อยู่ที่เบาะ ทุกคนคิดว่าเขาอาจลงไปขับถ่าย หรือทำธุระส่วนตัว แต่เมื่อใช้ไฟฉายส่อง พบเพียงไฟฉายอีกอันหนึ่ง ตกอยู่ในพงหญ้าข้างทาง ไม่มีเสียงตอบรับจากความมืด ไม่มีร่องรอยการเดินฝ่าพงหญ้าเข้าไปในป่า ไม่มีวี่แววของตัวคน ผู้โดยสารเริ่มรู้สึกไม่ปกติ พนักงานประจำรถโทรหาเบอร์ส่วนตัวของสมภพ แต่ไม่มีการรับสาย เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.หล่มสัก ถูกเรียกให้เข้ามาตรวจสอบ พวกเขาค้นหาตลอดแนวทางป่า ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์หรือยา ไม่พบโทรศัพท์ หรือแม้แต่เศษเสื้อผ้า สามวันผ่านไป การค้นหาเข้มข้นขึ้น มีการระดมเจ้าหน้าที่กู้ภัย มีการใช้โดรนบินสำรวจจากมุมสูง ใช้สุนัขดมกลิ่น แต่ก็ยังไม่มีอะไรเลย ภรรยาของสมภพให้ปากคำว่า เขาเป็นคนเงียบ ไม่เคยมีปัญหาในที่ทำงาน ก่อนออกจากบ้านในวันนั้น เขายังพูดคุยกับลูกเรื่องงานโรงเรียน ไม่มีวี่แววของความเครียดเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่แปลกคือ เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของปั๊มน้ำมันก่อนเกิดเหตุ พบว่า สมภพหยุดรถไว้ที่ปั๊มแห่งหนึ่งในหล่มเก่า ในภาพ เขาลงจากรถ เดินไปเข้าห้องน้ำ และเดินกลับมา แต่ระหว่างทาง เขาดูเหมือนพูดกับใครบางคน โดยที่ไม่มีใครอยู่รอบข้างเลย จนถึงวันนี้ ไม่มีใครพบตัวสมภพอีกเลย ไม่มีเบาะแสใดๆ ไม่มีความคืบหน้าการค้นหา ไม่มีวี่แววใดๆเลย มันเหมือนกับว่าชายคนหนึ่งหายไปกลางอากาศ ต่อหน้าผู้โดยสารเกือบยี่สิบคน กลางถนนที่ยังพอมีรถวิ่งสวนไปสวนมา เรื่องนี้ยังไม่มีข้อสรุป ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหน ไม่มีใครรู้ว่าเขาคุยกับใคร หรือเขาเห็นอะไร ก่อนจะเดินจากไปโดยไม่เคยกลับมาอีกเลย